สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิชาภาก็อยู่ที่นี่เลยเซอร์เจมนะคะ รีสอร์ทนะคะ มีชีวิตดีๆง่ายๆแบบนี้นะคะ ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยได้ ด้วยต้องขอขอบคุณ Forever Living นะคะ ที่ทำให้เรามีชีวิตดีๆ และก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็มาฟังในเรื่องของไขมันทรานส์นะคะ ไขมันทรานส์ที่หลายๆคนรู้จักไขมันทรานส์ไหมว่ามันคืออะไรนะคะ ไขมันทรานส์เนี่ยก็คือไขมันที่เกิดจากกระบวนการ แปลงสภาพไขมันจากพืชนะคะ ให้กลายเป็นของแข็งหรือว่าสิ่งเหลวด้วยการเติมฟองอากาศนะคะ จากไฮโดรเจนลงไปในน้ำมันพืชนั่นเองนะคะ ไขมันทรานส์เนาะ ตัวนี้แล้วเขาบอกว่าแล้วไขมันทรานส์เนี่ยมันไม่ดีต่อร่างกายเรายังไง ไขมันทรานส์อ่ะก็คืออ่าสิ่งที่ทำมาจากอ่าอย่างพวกขนมปังใช่ไหมคะ เบเกอรี่ต่างๆที่ทำมาจากเนยเทียมนะคะ หรือว่าเนยขาวต่างๆ นั่นก็คือไขมันทรานส์นะคะ พอทานเข้าไปแล้วก็คือจะไม่ดีต่อสุขภาพนั่นเองนะคะ แล้วก็พวกครีมเทียมนะคะ วิปครีมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็น้ำมันที่เราเอามาทอดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ก็คือเป็นพวกไขมันทรานส์นั่นเอง นั่นก็คือจะไม่ค่อยไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ส่วนเขาบอกว่าถ้าคุณรับไขมันทรานส์เข้าไปมากๆเนี่ยมันทำให้เกิดผลอะไรกับร่างกายนะคะ ไขมันทรานส์เนี่ยถ้าคุณทานเข้าไปมากๆ รับเข้าไปมากๆ ก็จะทำให้น้ำหนักตัวของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีไขมันส่วนเกินนั่นเอง แล้วก็สภาพการทำงานของตับนะคะ ก็จะผิดปกติ แล้วก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานนะคะ ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจขาดเลือดนะคะ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด ซึ่งเป็นโรคที่ส่งภัยร้ายต่อร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นไขมันทรานส์เนี่ยคุณควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ มาได้จากพวกเนยต่างๆนะคะ เนยเทียม เนยขาวนะคะ น้ำมันที่คุณทอดแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ แล้วก็พวกวิปครีมนะคะ พวก ครีมเทียมต่างๆ อันนี้ก็จะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่างดได้เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าทำอย่างไรนะคะ จึงจะปลอดภัยจากไขมันทรานส์นะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนประกอบของมาการีนนะคะ หรือว่าเนยเทียม หรือว่าเนยขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันนะคะ ที่มี ข้อความว่าไฮโดรไฮโดรเจนนะคะ hydrogen oil นะคะ หรือว่าน้ำมันนะคะ พืชที่ผ่านกรรมวิธีต่างๆนะคะ น้ำมันที่ทอดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ แล้วก็ควรที่จะดื่มนมไขมันต่ำนะคะ หรือว่า low fat milk นะคะ หรือว่านมที่ไม่มีไขมันนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เนื้อสัตว์นะคะที่มีไขมันสูงหรือว่าเนื้อติดมันนะ แล้วก็ให้ทานผักผลไม้ทุกมื้อแค่นี้นะคะ คุณก็จะปลอดภัยนะคะจากไขมันทรานนะคะ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ Forever Living เรามีให้นะคะ ก็คือน้ำว่านหางจระเข้นะคะ กระปุกสีเหลืองๆนะ น้ำว่านหางจระเข้นี่ช่วยในการลดไขมันอุดตันในเส้นเลือดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ช่วยให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีได้นะคะ อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยคุณแม่นะคะไปหาคุณหมอ ซึ่งคุณแม่นี่เป็นโรคความดัน แล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ เสร็จแล้วคุณคุณแม่เนี่ยไม่ได้รับยามาสองเดือนนะ แล้วก็ไปหาคุณหมอ เมื่อวานเนี่ยคุณหมอถามว่าอุ้ยคุณยายคุณยายไปทำอะไรมา ไขมันของคุณยายลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ความดันคุณยายก็กลับมาเป็นปกตินะคะ คุณแม่ก็แต่คุณแม่ก็ยังได้รับยาอยู่แต่เป็นปริมาณที่น้อยลงนะคะ นั่นก็เป็นอันเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่ Forever Living เนี่ยมอบให้เราด้วยน้ำว่านหางจระเข้นะคะ มาดูแลสุขภาพของเราในเรื่องของไขมันอุดตันต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเลี่ยงพวกเบาหวานไขมันอุดตันในเส้นเลือด พวกหัวใจขาดเลือดต่างๆนะคะ ตรงนี้เนาะหลายๆท่านก็คือเคยได้กินได้ใช้แล้วนะคะ น้ำว่านหางจระเข้ก็ฝากไว้นะคะ เก็บความรู้ดีๆสำหรับวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของไขมันทรานนะคะ ที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเลยนะคะ มีแต่ให้โทษต้องหลีกเลี่ยงนะคะหลีกอาหารที่คุณควรหลีกเลี่ยงมีอะไรบ้างนะคะ ทวนกันมาอีกรอบหนึ่งก็คืออาหารที่ ขนมปังอบนะคะ หรือว่าเบเกอรี่นะคะ ที่ใช้มาการีนหรือว่าไขมันเทียมนะคะ แล้วก็พวกเนยขาวนะคะอาอาหารที่มีพวกครีมเทียมวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็น้ำมันที่ทอดทอดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ตรงนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่ทานสะสมของพวกนี้เยอะๆไปแล้วนะคะ ก็แนะนำให้ดื่มน้ำว่านหางจระเข้นะคะ เข้าไปล้างไขมันนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีในร่างกายนะคะ พอจะจำกันได้ไหมนะคะ ตรงนี้นะคะ หวังว่าจะ เป็นผลดีต่อท่านนะคะ นี่เลยน้ำว่านหางจระเข้ไปหามาดื่มนะ ตัวนี้นะคะสามารถช่วยดูแลสุขภาพคุณไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ พวกความดัน โรคหัวใจขาดเลือดเบาหวานได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ขอแนะนำไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนิชภาฝากสาระดีๆนี้ไว้นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพเจอกันใหม่ในเทปม้วนหน้านะคะ กับ Forever Living นะคะ อยากมีชีวิตไลฟ์สไตล์ดีๆทำงานที่ก็ได้อย่างวันนี้ก็มาอยู่ที่เซอร์เจมนะคะ ที่โคราชนะคะ เจอกันใหม่ในเทปม้วนหน้าสวัสดีค่ะ